ในฐานะที่สามว่าสิบปังนี้พึงทราบวินิจฉัยดังนี้ มารดาบิดาทราบว่าบุตรตั้งอยู่ในโอวาทของตนแล้วจึงให้ศึกษาศิลปะมีมุทธาและคณนาเป็นต้นอันเป็นไปตามวง ก็ความเป็นต่างๆกันแห่งศิลปะมีมุทธาและคณนาเป็นต้นท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์อื่น ยิ่งอย่างนั้นท่านกล่าวไว้ในอรรถกถามหาทุกขขันธสูตรว่าการตั้งสัญญาไว้ที่ข้อนิ้วมือแล้วนับด้วยปลายนิ้วมือชื่อว่ามุทธาการนับไม่ขาดสายชื่อว่าคณนาการนับประมวลที่ชนทั้งหลายแลดูนา ฎีกามหาทุกขขันธสูตรนั้นว่าสองบทว่าสัญญังทเปตวาความว่าการทำสัญญาโดยในว่าเมื่อเราจับข้อนิ้วมือนี้แล้วเป็นหนึ่งร้อยเมื่อเราจับข้อนิ้วมือนี้เป็นพันหนึ่งดังนี้เป็นต้นแล้วนับการนับเป็นลำดับไปด้วยวิธีหนึ่งสองเป็นต้นมีเก้าเป็นที่สุดชื่อว่าอัจฉิทคณนาการนับเป็นหมวดด้วยวิธีบวกและคูณเป็นต้นชื่อว่าบินดคณนาด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำเป็นต้นว่าเขตังโอโลเกตวา อรรถกถาโอมัสวาทสิกขาบทว่าการนับด้วยปลายนิ้วมือชื่อว่ามุทธาการนับมีการนับไม่ขาดสายเป็นต้นชื่อว่าคณนา ฎีกาโอมัสวาทสิกขาบทนั้นว่าการนับด้วยการงอนิ้วมือเข้าเหมือนชนทั้งหลายมีชนชาวปาวาสิกะและมิลขะเป็นต้นชื่อว่าหัตถมุทธาคณนาการนับด้วยสามารถวิธีเก้าเป็นที่สุดชื่อว่าอัจฉิทคณนาการนับประมวลอันเป็นไปด้วยสามารถวิธีมีบวกคูณลบหารเป็นต้น ท่านถือเอาด้วยอาทิศัพท์ การนับประมวลนั้นสำหรับผู้ใดคล่องแคล่วผู้นั้นแม้เห็นต้นไม้ก็ทราบได้ว่าต้นไม้นี้มีใบประมาณเท่านี้ ในยานมาในอรรถกถาอังคุตรนิกายว่าการนับไม่ขาดสายชื่อว่ามุทธาการนับประมวลชื่อว่าคณนา ฎีกาอังคุตรนิกายนั้นว่าอีกอย่างหนึ่งการตั้งสัญญาไว้ที่ข้อนิ้วมือทั้งหลายแล้วนับด้วยปลายนิ้วมือชื่อว่ามุทธา การนับไม่ขาดสายด้วยสามารถวิธีมีหนึ่งสองสามเป็นต้นชื่อว่าคณนาอาทิศัพท์ว่า อัจฉิทกาหิพระอรรถกถาจารย์ใส่เข้าไว้ในพระในอรรถกถาโอมัสวาทสิกขาบทนั้นก็เพื่อถือเอาการนับประมวลเพราะการนับประมวลนั้นไม่ได้มาในพระวินัยแผนกหนึ่งมารดาบิดายังบุตรให้ศึกษาแต่ศิลปะอันหาโทษไม่ได้มีประการดังกล่าวมาด้วยประการฉนี้ ในฐานะที่สี่ว่าปฏิรูเปพึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ด้วยปริยาที่สมควรคือคู่ควรกันด้วยสกุลมันญาติรูปโภคะและบริวารเป็นต้น ในฐานะที่ว่าสมเยทายัตชังนิยาเทนติพึงทราบวินิจฉัยดังนี้มารดาบิดาย่อมให้ทรัพย์ในสมัยก็ในคำว่าสมเยนั้นสมัยมีสองคือนิจจสมัยหนึ่งกาลสมัยหนึ่งบรรดาสมัยทั้งสองนั้นสมัยเป็นนิจชื่อว่านิจจสมัยคือการเป็นที่ทำเนืองๆก็นิจจศัพท์นี้มีอภินหศัพท์เป็นอาจดุจนิจจศัพท์ในประโยคทั้งหลายว่ามีดโกนอันช่างกระบกสะบัดเป็นนิจ สมัยคือการอันสมควรซึ่งมาถึงแล้วชื่อว่ากาลสมัยมารดาบิดาเมื่อให้โอวาทว่าเจ้าจงลุกขึ้นขมักเขม้นถือเอาโภคะนี้โภคะนี้จงเป็นเสบียงของเจ้า เจ้าจงทำกุศลด้วยโภคะนี้ชื่อว่าให้ในนิจจสมัยในสมัยทั้งสองนั้นเมื่อให้ในสมัยมีสมัยไว้จุกสมัยอาวาหมงคลและวิวาหมงคลเป็นต้น ชื่อว่าให้ในการกาลสมัย ในกาลสมัยเหล่านั้นการไว้จุกย่อมมีในเวลาเป็นเด็กอาวาหมงคลและวิวาหมงคลย่อมมีในเวลาที่บุตรธิดาถึงความเป็นหนุ่มสาวอีกอย่างหนึ่งมารดาบิดาแม้เมื่อให้โอวาทแก่บุตรผู้นอนบนเตียงเป็นที่ตายในปัจฉิมกาลว่าเจ้าจงทำกุศลด้วยโภคะนี้ชื่อว่าให้ในสมัยบุตรบำรุงมารดาบิดาทั้งสองนั้นอยู่ด้วยสามารถฐานะมีการเลี้ยงเป็นต้น ย่อมกลับได้ประโยชน์เกื้อกูลมีการห้ามจากความชั่วเป็นต้นด้วยประการฉนี้เพราะฉะนั้นมารดาบิดาทั้งสองนั้นอันบุตรควรบำรุงแม้อย่างนั้นโดยแท้ แท้จริงแม้มารดาบิดาเมื่อเห็นฐานะทั้งหลายมีการเลี้ยงเป็นต้นจึงปรารถนาบุตรโดยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายจึงตรัสคาถาเหล่านี้ในปุตตสูตรปัญจกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อเห็นฐานะห้าคือบุตรอันเราเลี้ยงแล้วจักเลี้ยงเราหนึ่งจักช่วยทำกิจของเราหนึ่งสกุลวงศ์พึงดำรงอยู่ได้นานหนึ่งบุตรจะปฏิบัติความเป็นทายาทหนึ่งอีกอย่างหนึ่งจักตามเพิ่มให้ทักษิณาแก่เราผู้ล่วงลับไปแล้วจึงปรารถนาบุตรบัณฑิตทั้งหลายเมื่อเห็นฐานะห้าเหล่านี้จึงปรารถนาบุตรเพราะฉะนั้น บุตรทั้งหลายผู้สงบเป็นสัตบุรุษผู้กตัญญูกตเวทีเมื่อหัวระลึกถึงอุปการะที่ท่านทำแล้วในก่อน ย่อมเลี้ยงมารดาบิดาช่วยทำกิจทั้งหลายของท่านเหมือนกตัญญูกตเวทีบุคคล ช่วยทำกิจของบุปการีชนทั้งหลายฉะนั้น บุตรผู้ทำตามโอวาทเลี้ยงท่านผู้เลี้ยงตนมาแล้วไม่ไม่ทำสกุลวงให้เสื่อมมีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีลย่อมเป็นผู้น่าสรรเสริญ อรรถกถาปุตตสูตรนั้นว่าบรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าพระโตวาโนความว่าบุตรอันเราเลี้ยงแล้วคือประคับประคองแล้วด้วยการอุปถัมภ์ทั้งหลายมีการให้ดื่มนมยังมือและเท้าให้เจริญเป็นต้นจากเลี้ยงเรา ในเวลาที่เราเป็นคนแก่ด้วยเท้าให้เจริญเป็นต้นจากเลี้ยงเรา ในเวลาที่เราเป็นคนแก่ด้วยการอุปถัมภ์ ทั้งหลายมีการล้างเท้าให้อาบน้ำให้ยาคูและพัดเป็นต้นสองบทว่ากิจจังวาโนความว่าบุตรจักพักการงานของตนไว้แล้วไปทำกิจของเราอันเกิดขึ้นแล้วในที่ต่างๆมีราชสกุลเป็นต้นบทว่ากุลวังโสความว่าเมื่อบุตรรักษาสมบัติของเรามีนาสวนเงินและทองเป็นต้นไว้ไม่ให้เสียหายอยู่ สกุลวงดำรงอยู่ อธิบายว่าจักตั้งอยู่สิ้นกาลนานอีกอย่างหนึ่งบุตรจักไม่ตัดทอนพัดทั้งหลายมีสลากพัดเป็นต้นอันเราให้เป็นไปแล้วคงเป็นไป สกุลวงของเราจักตั้งมั่นสิ้นกาลนานแม้ด้วยอาการอย่างนี้บทว่าทายาทชังความว่าบุตรเมื่อทำตนให้เป็นผู้สมควรแก่ความเป็นทายาทโดยการปฏิบัติสมควรแก่สกุลวงชื่อว่าย่อมปฏิบัติเป็นผู้รับทรัพย์มรดกของเรา บทว่าทักขินังความว่าบุตรจักทำปฏิตทานแล้วตามเพิ่มให้ทานจำเดิมแต่วันที่สามในที่นี้บุตรทั้งหลายพึงทราบว่าผู้สงบเป็นสัตบุรุษเพราะการปฏิบัติชอบในมารดาบิดา บาทพระคาถาว่าปุเพกตมนุสรังความว่าเมื่อระลึกถึงคุณอันมารดาบิดาทำก่อนกว่าบทว่าโอวาทการีได้แก่ผู้ทำโอวาทอันมารดาบิดาให้ไว้แล้วบทว่าภัตตโปสีได้แก่ผู้เลี้ยงมารดาบิดาซึ่งเลี้ยงตนมาแล้วบทว่าปสังสิโยความว่าบุตรย่อมเป็นผู้อันมหาชนควรสรรเสริญในปัจจุบันโดยแท้ คาถาว่าด้วยการบำรุงมารดาบิดาจบ
คาถาว่าด้วยการสงเคราะห์บุตรและภรรยา ธรรมดาบุตรมีสามจำพวกด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บุตรสามจำพวกเหล่านี้ปรากฏอยู่ในโลกบุตรสามจำพวกเป็นไฉนคืออติชาตบุตรอนุชาตบุตรอวชาตบุตร ภิกษุทั้งหลายก็อติชาตบุตรเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายมารดาบิดาของบุตรในโลกนี้ ไม่ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะไม่ถึงพระธรรมเป็นสรณะไม่ถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ ไม่งดเว้นจากปาณาติบาตอทินนาทานกามเมสุมิจฉาจารมุสาวาท ไม่งดเว้นจากน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นผู้ทุศีลมีปาปธรรม ส่วนบุตรของเขาถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ งดเว้นจากปาณาติบาตละงดเว้นจากน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีศีลมีกัลยาณธรรม ภิกษุทั้งหลายอติชาตบุตรอย่างนี้แลภิกษุทั้งหลาย ก็อนุชาตบุตรเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายมารดาบิดาในของบุตรในโลกนี้ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะละ มีศีลมีกัลยาณธรรมและบุตรของเขาก็เป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะละ เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมภิกษุทั้งหลายอนุชาตบุตรอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายก็อวชาตบุตรเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายมารดาบิดาของบุตรในโลกนี้เป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะละมีศีลมีกัลยาณธรรม ส่วนบุตรของเขาหมายถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะละเป็นผู้ทุศีลมีปาปธรรมภิกษุทั้งหลายอวชาตบุตรอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายบุตรสามจำพวกเหล่านี้แลปรากฏอยู่ในโลก พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสความนี้แล้วจึงตรัสคำเป็นคาถานี้ในความข้อนั้นดังนี้ว่า บัณฑิตทั้งหลายย่อมปรารถนาอติชาตบุตรอนุชาตบุตรไม่ปรารถนาอวชาตบุตรผู้ตัดสกุล บุตรเหล่านี้แลมีอยู่พร้อมในโลกบุตรเหล่าใดเป็นอุบาสกมีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีลรู้ถ้อยคำของยาจก ปราศจากความตระหนี่บุตรเหล่านั้นย่อมไพโรจน์ในบริษัททั้งหลายเหมือนพระจันทร์พ้นจากก้อนเมฆไพโรจน์อยู่ฉะนั้นตโยปุตตสูตรในอติวุตกะจบ ในอันมาในอรรถกถาตโยปุตตสูตรนั้นว่าบุตรผู้เกิดแก่แต่ตนบุตรผู้เกิดแต่อกหรือแม้บุตรที่เขาให้เป็นต้นชื่อว่าบุตร บุตรผู้เกิดล่วงมารดาบิดาด้วยคุณทั้งหลายของตนอธิบายว่ามีคุณยิ่งกว่ามารดาบิดาเหล่านั้นชื่อว่าอติชาตบุตร บุตรผู้เกิดพอสมควรแก่มารดาบิดาด้วยคุณทั้งหลายอธิบายว่ามีคุณเสมอด้วยมารดาบิดาเหล่านั้นชื่อว่าอนุชาตบุตร บุตรผู้เกิดไม่เสมอด้วยมารดาบิดาด้วยคุณทั้งหลายอธิบายว่ามีคุณเลวกว่ามารดาบิดาเหล่านั้นชื่อว่าอวชาตบุตร ก็บุตรย่อมเป็นผู้ยิ่งผู้เสมอและผู้เลวกว่ามารดาบิดาด้วยคุณเหล่าใด พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงจำแนกคุณเหล่านั้นแสดงจึงตรัสคำว่ากถัญจะภิกขเวเป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอัปปติวิรตาได้แก่ผู้ชื่อว่าไม่งดเว้นเพราะไม่มีสมาทานวิรัตและสัมปตวิรัต บทว่าทุศีลาได้แก่ผู้ชื่อว่าไม่มีศีลเพราะไม่มีคุณแม้สักว่าศีลห้า เพราะไม่มีสมาทานวิรัตและสัมปตาวิรัตนั่นแลบทว่าปาปธรรมาได้แก่ผู้มีธรรมลามกคือมีอาจาระเลวทราม บทว่าปฏิวิรโตได้แก่ชื่อว่าผู้งดเว้นคือผู้ตั้งอยู่ห่างไกลเพราะสมาทานสิกขาบทในทุกๆบทที่เหลือก็ในนี้ บทว่าศีลวาได้แก่ผู้มีศีลห้าตามที่กล่าวแล้วบทว่ากัลยาณธรรมโมได้แก่ผู้มีธรรมดี อธิบายว่าชื่อว่าผู้มีปัญญาถึงพร้อมเพราะความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิอันเป็นเครื่องแสดงสรณคม ก็บุตรใดเมื่อมารดาบิดาเป็นผู้ไม่มีศรัทธาไม่มีศีลแม้ตนเองก็ผู้เป็นผู้เช่นนั้น บุตรแม้นั้นพึงทราบว่าเป็นอวชาตบุตรทีเดียว